ก็เลย ก็เลยอดไป Sample a little bit bit เล็กน้อย ได้ครับ คือที่จริงไม่เรียกร้องมันก็ร้องอยู่ดีแหละ อยากร้องขายขายของขายเพลงตัวเอง เอานะพร้อมยังครับ พร้อมตั้งนานแล้วขอบคุณครับ ชื่อเพลงลืมบอกชื่อเพลง ชื่อเพลงว่าแค่คำว่าอภัยครับผม ไม่ต้องเติมพระแล้วก็ไม่ต้องเติมมณีนะครับ ไม่ใช่แค่คำพระคำว่าพระอภัยมณีไม่ใช่นะครับแค่คำว่าอภัยพอครับผมแค่นี้โอเคนะครับ ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าอภัยทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้ ขอบคุณครับ อย่าลืมเข้าไปฟังกันได้นะครับ G Member ก็มีครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับกดดอกจันหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าแล้วก็กดโทรออกนะครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องกุหลาบซาตานด้วยโฟร์แชร์ไม่รู้จักนะครับอย่าโหลดอย่างนั้นนะครับ เป็นพิษภัยต่อศิลปินและนักร้องทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากร้องเพลงตัวเองอีกเพลงหนึ่งเอาเป็นว่าไปฟังซิงเกิลที่หนึ่งของแอม